CGNTV.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึก พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสืออพยพบทที่ 16 ข้อ 11 ถึงข้อ 20
อพยพ บทที่ 16 ข้อ 11 ถึง 20
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเราได้ยินคำบ่นของชนชาติอิสราเอลแล้วจงกล่าวแก่พวกเขาว่าในเวลาโพล้เพล้พวกเจ้าจะได้กินเนื้อทั้งในเวลาเช้าเจ้าจะได้อาหารกินจนอิ่มแล้วเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าเมื่อถึงเวลาเย็นฝูงนกคุ่มบินมาเต็มค่ายในเวลาเช้าก็มีน้ำค้างรอบค่ายเมื่อน้ำค้างระเหยไปแล้วนี่แน่มีเกล็ดบางละเอียดเหมือนน้ำค้างแข็งอยู่บนพื้นดินในถิ่นทุรกันดารนั้นเมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นจึงพูดกันว่านี่อะไรหนอเพราะพวกเขาไม่ทราบว่าเป็นสิ่งใดโมเสสจึงบอกพวกเขาว่านี่แหละเป็นอาหารที่พระยาเวห์ประทานให้พวกท่านรับประทานนี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้คือให้ทุกคนเก็บเท่าที่พอรับประทานอิ่มให้เก็บคนละ2 ลิตรตามจำนวนคนที่พักอยู่ในเต็นท์ของตน ชนชาติอิสราเอลก็ทำตามนั้นบางคนเก็บมากบางคนเก็บน้อยแต่เมื่อพวกเขาใช้เครื่องตวงคนที่เก็บได้มากก็ไม่มีเหลือและคนที่เก็บได้น้อยก็ไม่ขาดแคลนทุกคนเก็บได้เท่าที่คนหนึ่งรับประทานได้ โมเสสสั่งพวกเขาว่าอย่าให้ใครเหลือไว้จนรุ่งเช้าแต่พวกเขาไม่เชื่อฟังโมเสสบางคนเหลือไว้จนรุ่งเช้าอาหารนั้นก็มีหนอนขึ้นและบูดเหม็นโมเสสจึงโกรธคนเหล่านั้น
พรของพระเจ้าในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการบ่นของอิสราเอลอีกแล้วผมได้พูดว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แห่งการสรรเสริญ และบ่นถ้าบ่นไม่ใช่เรียนว่าเราต้องบ่นเหมือนคนอิสราเอลถ้าเราพบเรื่องการบ่นเป็นการเตือนใจว่าให้เราอย่าบ่นถ้าเราพบเรื่องการสรรเสริญเป็นการเตือนใจว่าให้เราสรรเสริญสิ่งดีควรทำให้เราทำสิ่งไม่ดีที่ไม่ควรทำให้เราอย่าทำพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเราได้ยินคำบ่นของพวกเจ้าจงบอกพวกเขาว่าในเวลาพลบค่ำพวกเขาจะมีเนื้อกินและในเวลาเช้าพวกเขาจะมีอาหารกินจนอิ่มแล้วพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าเย็นวันนั้นนกคุ่มบินมาตกเต็มค่ายและในเวลาเช้าตรู่บริเวณรอบค่ายมีน้ำค้างชุ่ม เมื่อน้ำค้างระเหยไป ก็เหลือเกล็ดเล็กๆเหมือนเกล็ดน้ำค้างแข็งตกอยู่ตามพื้นดินของถิ่นทุรกันดารอิสราเอลเห็นเข้าก็ถามกันว่าอะไร โมเสสก็บอกนี่คืออาหารที่พระเจ้าประทาน พวกเราครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการรู้ว่าเราขาดอะไรและพระเจ้าก็จะประทานให้เพียงพอในที่นี้พระคัมภีร์ยังได้พูดต่อไปว่าเมื่อพวกเขาบ่นและพระเจ้าประทานให้เพียงพอแต่พระเจ้าก็บอกกับพวกเขานะว่าเก็บเท่าที่มีพอ ไม่ต้องเก็บให้เหลือในที่สุดมันเป็นปกติฮะบางคนก็ขยันตุนเลยแล้วพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเขาเก็บมากเกินไปในที่สุดวันรุ่งขึ้นก็กินไม่ได้บางคนก็เก็บน้อยเกินไปแล้วในที่สุดมันก็มีพอกิน มันเป็นความอัศจรรย์ของพระเจ้าถ้าพระเจ้าสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำเท่านั้นพระเจ้าบอกไม่ต้องตุนมากก็อย่าตุน พระเจ้าบอกว่าเก็บเท่าที่มีพอก็เก็บเท่าที่มีพอ หลายคนชอบและมีนิสัยที่กักตุนเอาเยอะๆไว้ก่อนไม่ว่าคำสั่งของพระเจ้าอะไรแล้วไปฝืนสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ คนที่เก็บมากพระคัมภีร์บอกก็ไม่มีเหลือคนที่เก็บน้อยก็มีไม่ขาดในที่นี้บริบทเฉพาะตรงนี้นะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าที่ท่านทั้งหลายต้องทำงานประหยัดเก็บเงินนี่คนละบริบทกันนะแต่บริบทนี้ก็คือว่าอาหารณเวลานั้นที่พระเจ้าบอกให้เอาให้มีพอและเหลือ ผมขอนำท่านทั้งหลายเข้าสู่บทเรียน บทเรียนที่หนึ่งก็คือว่าอย่าเหมือนคนบางคน เหมือนใครเหมือนคนเหล่านั้นที่กักตุน อย่าเห็นแก่ได้ในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเอาให้พอก็พอไม่จำเป็นต้องเอาเยอะแยะแต่อีกมุมมองหนึ่งถ้าพระเจ้าบอกว่าให้เรานั้นทำในสิ่งที่พระองค์ให้ทำให้ดีที่สุดและให้เราเกิดผลอันนั้นขอให้ท่านเกิดผลมากที่สุดการเกิดผลมากที่สุดในที่นี้ก็คือมีเพียงพอเชื่อพระเจ้าในการที่จะเก็บอาหารให้มีเพียงพอเพราะมีมากกว่านั้นมันเน่าครับมันเป็นหนอน มีน้อย ถึงแม้เราเก็บน้อยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีพระเจ้าก็จะประทานให้มีพอฉะนั้นอย่าให้เหมือนบางคน ประการที่สองพระเจ้าพิสูจน์ถึงความสัตย์ซื่อวันต่อวันพระเจ้าก็จะประทานสิ่งที่ดีให้ผมขอบคุณพระเจ้ามองย้อนหลังไปหลายปีที่ติดตามพระเจ้าและพูดกับใครต่อใครว่าเสมือนหนึ่งว่าผมใช้พระเจ้ามากกว่าพระเจ้าใช้ผมให้เป็นผู้รับใช้ผมใช้พระเจ้ายังไงผมใช้พระเจ้าก็คือว่าเพราะพระองค์ประทานสิ่งที่ดีให้วันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีแล้วผมรับ รับเสร็จขอบคุณพระเจ้ารับเสร็จขอบคุณพระเจ้าแต่เสมือนหนึ่งว่าพระเจ้าประทานให้เรามากกว่าที่เราบอกว่าเรารับใช้พระเจ้าดังนั้นพระเจ้าพิสูจน์ความสัตย์ซื่อข้อคิดที่สามเราเชื่อพอไหมที่จะดำเนินกับพระคริสต์พระเจ้าของเราวันต่อวัน วันต่อวันครับ ที่เราอาศัยพระคุณของพระเจ้า บางทีเรากลุ้มใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้บางทีเราเป็นกังวลพระคัมภีร์บอกว่าความทุกข์ในวันนี้ก็มีเพียงพอแล้ว บางทีเราห่วงว่าเฮ้พรุ่งนี้เราจะมีกินหรือเปล่าพระคัมภีร์บอกไปดูนกในอากาศสิไปดูต้นไม้ที่ปลูกไว้สิ พระเจ้าดูแลพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งเหล่านั้นให้แล้วพระเจ้าจะไม่ดูแลเอาใจใส่ท่านหรือ บางคนบ่นก็พูดอีกแล้วบ่นคือพร่ำและพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ถึงแม้เสมือนหนึ่งว่าเป็นจริงแต่ไม่เป็นความจริงเพราะพูดในเชิงลบอย่างทับถมมากจนเกินไป ข้อสุดท้ายที่อยากจะนำพาความไม่เชื่อฟังทำให้ผลดีไม่เกิด ผมไปสั่งที่ร้านอาหารแล้วบอกว่าช่วยปรุงอาหารนะแต่อย่าใส่น้ำตาล แล้วผมก็นั่งสังเกตคนปรุงอาหารแล้วเขาก็ผัดอาหารผัดเสร็จมือเขาจะไปตวัดเครื่องปรุงทั้งหลายแล้วผมจะดูซิว่าเขาจะไปที่น้ำตาลหรือเปล่า แล้วผมก็พบความจริงเขารับปากกับผมแต่เขาก็ตักน้ำตาลใส่ลงไปในอาหารนั้นหน้าตาเฉยเลยหลังจากนั้นเสร็จเอามาเสิร์ฟ ผมทานลงไปผมก็ รู้อยู่ว่าเห็นอยู่กับตาว่าเขาใส่น้ำตาล ผมก็เลยตัดสินใจเลือกทานในส่วนที่ น้ำราดเนี่ยราดไม่ถึงข้าวแล้วผมก็ทานข้าวตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปบ่นไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาแล้วทำให้ผมมานั่งนึกนะครับว่า บางคนเป็นอย่างนี้จริงๆรับปากแต่ไม่ได้ทำแต่พระเจ้าของเรานั้นรับปากแต่พระองค์กระทำตาม พระเจ้าสัตย์ซื่อพระเจ้าเที่ยงธรรมดังนั้นทุกครั้งที่เราร้องเพลงพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อผมน้ำตาไหลผมร้องด้วยจิตใจสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์สัตย์ซื่อทุกค่ำเช้าทุกวันพระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์สัตย์ซื่อพระองค์บอกว่าทุกวันพระเจ้าจะประทานให้มีเพียงพอ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกวันที่มีเพียงพอแล้วในที่สุดข้าพระองค์ทั้งหลายก็มีพอที่จะเป็นพรให้กับใครต่อใคร ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายที่ติดตามเฝ้าเดี่ยวกับ cgntv ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับใน YouTube ใน Facebook ของ CGNTV thai ครับนอกจากนั้นแล้วคอมเมนต์นะครับขอท่านทั้งหลายช่วยเขียนคำหนุนใจหรือแบ่งปันสิ่งที่ท่านได้รับที่เป็นพรสำหรับท่านซึ่งเป็นการต่อยอดพรขยายพรซ้อนพรให้กลายเป็นพรต่อเนื่องอย่างไม่มีวันสิ้นสุดขอพรของพระเจ้าอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไปครับสวัสดีครับ